อันนี้ประเทศอะไร ประเทศอะไร
สิบโป
โป สิงคโปร์ เออ เก่งจังเลย
สิบโป
เออ สิงคโปร์ อ่า ต่อไปลูกต่อไปประเทศอะไร
ต่อไป
ต่อไปประเทศอะไร ประเทศอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาดูประเทศอะไร ประเทศอะไร
โดเชีย
โดเชีย โอ้เก่งจังเลย โดเชีย
โชย
เฮ้ย โดเชีย
โดเชีย
นั่นเห็นไหม เก่งอีกแล้ว
ใน
อันนี้ประเทศอะไร ประเทศอะไร ประเทศไปดูไปดูโน่นไปดูโน่นประเทศอะไรไปดูโน่นเร็วประเทศอะไรมันจะไปก่อน ประเทศอะไร
เวียดนาม
เวียดนามนั้นเก่งจังเลย
โช ย
เวียดนาม
นาม
เออ เฮ้เห็นไหมเห็นไหม
ไปดู
เอาเร็วเร็วไปไปดูไปดูประเทศอะไรประเทศอะไรมาประเทศอะไร
แม่
ไปดูนู่นประเทศอะไรไปดูดิ ประเทศอะไร เออไปทายก่อนประเทศอะไรเร็วๆ
โชย
ประเทศอะไร
โชจา
กัมพูชา เออนั่น
เห็นไหม
เอาเร็วๆประเทศอะไร ประเทศอะไรไปไปดูไม่ไม่ต้องมากัดไปดูมันจะหมดไปก่อน ประเทศอะไร
โชย
ประเทศอะไร
เจ้า
ลาวเออ
เจ้า
เอามาแล้วมาแล้วประเทศอะไรเร็วๆ
มาเซีย
มาเชียโอ้เก่งจังเลย
มาเซีย
เออมาเชียนั่นเห็นวะ
โชย
ประเทศอะไรแล้วต่อไป
มา มาเซีย
มาเชีย
เซีย
เออต่อไปประเทศอะไรลูก
ต่อไป
ต่อไป ประเทศอะไร
ไป ไป
ประเทศอะไร
ดูไหน
บรูไน ประเทศอะไรนะ
โชย
ประเทศอะไร
เวียดนามดูไหน
บรูไนนั่นเห็นไหมแล้วนี่ประเทศอะไร
ใช่ไหม
ประเทศอะไรนี่
ไทยเมียง
เอาประเทศอะไรเร็ว
โชย เวียดนาม
ไม่ใช่ ประเทศอะไร
ปิน
ปิ้น <laughs> พูดไม่ได้ยังว่าพูดได้ เอาประเทศอะไรนี่ประเทศอะไรเร็ว ประเทศอะไรนะลูก ประเทศอะไรลูก
ไทย
ไทย โอ้ยภาษาอังกฤษว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไงไทยแลนด์
อ้า
ว้า game over ซะแล้ว